ในปั๊มน้ำมัน รู้อยู่แล้วว่าเขาห้ามสูบบุหรี่นะ ห้ามจุดอะไรก็ตามที่เป็นประกายไฟอาจจะเกิดอันตราย แต่งานนี้เนี่ยทัวร์ลงเด็กปั๊มเลยค่ะ เพราะว่าทำคอนเทนต์เตะบอลไฟในปั๊มอ่ะเดี๋ยวดูค่ะ
เอา ไอ้ ลูกไฟกูหายไปเลย เอา ไอ้ ลูกไฟกูหายไปเลย
ต้องด่ากันเลยนะคะว่าไอ้เตี้ย
เอา ไอ้เหี้ย
แต่ทีมงานเราดูดคำเอาไว้นะ
ลูกไฟกูหายไปเลยไอ้เหี้ย
คืออย่างนี้ภาพนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่เด็กปั๊มถ่ายไว้แล้วก็ลง TikTok เป็นกระแสทัวร์ลงสิคะ เพราะว่า คือในปั๊มน้ำมันน่ะ แล้วอย่าไปเล่นบอลไฟลูกไฟเตะเล่นกันแบบนี้โอ้โหวิจะเกิดอันตราย ในพื้นที่ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ นายคำรณอายุ 23 ปีพนักงานปั๊มแล้วก็เป็นคนที่เตะบอลในคลิปเนี่ยเขาเล่าว่าคลิปนี้เนี่ยเขาจะสร้างคอนเทนต์แล้วก็ลงไป 3 เดือนก่อน ยอดไลค์ก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอก แต่ช่วงเช้าเนี่ยเข้าไปดูโอ้โหยอดไลค์มันเพิ่มมากกว่า 3,000 กว่ายอดแชร์ไป 300 กว่า แถมมีคนคอมเมนต์กันเพียบเลยค่ะ แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันที่มีการตำหนิติเตียนนะ
ครับ
คือเขาก็บอกว่า เขาไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ไม่น่าจะเป็นอันตรายหรอกเพราะว่าจุดที่เขาเล่นกันเนี่ยมันห่างจากหัวจ่ายโอ้แต่ถ้าห่างจากหัวจ่ายยังไงก็แล้วแต่มันอยู่ในปั๊มน้ำมันสิคะ เจ้าตัวท้ายที่สุดแล้วก็ยอมรับว่าเป็นคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์แบบคิดน้อยไปหน่อย ฟังหน่อยนะคะ เสียงของคนทำคลิปค่ะ
ลูกไฟกูหายไปเลยไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดผมเล่นแล้วมันเสียหายเกิดจากทางปั๊มอ่ะถามว่าผมรับผิดชอบไหวไหมผมรับผิดชอบไม่ไหว ถ้าผมเล่นแล้วผมไม่มีความรับผิดชอบ ผมก็จะไม่เล่นคือเล่นผมก็ไม่ทำให้เสียหายจากทางปั๊มอยู่แล้ว แต่คือว่าคือความคึกคะนองของพวกผมอ่ะคืออยากเล่นอยากสร้างคอนเทนต์เพื่อให้ ยอด TikTok ผมเพิ่มขึ้นเฉยๆแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเยอะขนาดนี้ คืออยากบอกตรงนี้ว่าถ้าเกิดผมทำอะไรผิดพลาด หรือว่าทำให้สังคมไม่พอใจก็ขอโทษด้วยครับ มันอาจจะเป็น
ส่วนผู้จัดการปั๊มค่ะก็เรียกพนักงานมาตักเตือนแล้วนะคะ บทลงโทษอื่นๆตอนนี้กำลังประชุมกันว่าจะดำเนินการอย่างไร ยืนยันว่าที่ผ่านมามีการอบรมพนักงานทุกคนทั้งเรื่องกฎระเบียบบริษัทต่างๆด้วย เดี๋ยวฟังหน่อยนะคะฝากฝั่งของผู้จัดการปั๊ม
ได้พูดคุยกับทางน้องๆยังบ้างคะ
ครับเรา ครับเรามีการ กล่าวตักเตือนลงโทษเบื้องต้นแล้วครับผม ก่อนเข้างานเราจะมีการ train พนักงานของเราทุกทุกครั้งทุกคนครับผม แล้วก็มีระยะเวลาการ train เรื่อยๆครับ เรื่องความปลอดภัยเรื่องการทำงาน
เห็น
เรามีการ train อยู่3 เดือนครั้ง
อืม
ก็คือ train ตัวต่อตัวไปครับ
แล้วน้องที่ อยู่ในคลิปเนี้ยเขา ทำงานนานยังคะ
ยังครับเขาเพิ่งเข้ามาใหม่ครับผม
เพิ่งเข้ามาใหม่
เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยนะโลกใน TikTok ในโซเชียลเนี่ยมีการทำคอนเทนต์กันมากมายนะพี่แป๊ะนะแต่ต้องคิดเยอะๆหน่อยนะคะ
ครับ
ว่ามันจะเกิดอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นอย่างไร แถมในปั๊มน้ำมันเนี่ยย้ำนักย้ำหนา สูบบุหรี่เขายังห้ามเลยอะ
ครับ
แปลว่ามันอาจจะเกิดประกายไฟได้นี่ลูกบอลไฟเลยนะคะโอ้โหเสี่ยงน่าดูเลยนะ
เออ ทำไมเล่นกันแบบนี้